รถพี่ชายผมบอกเขาว่ายืมมาจอดถ่ายรูปหน่อยมางานโตโยมาใส่ยางจอดเฉยๆ
อือฮึ
ไม่ได้ขับเลย
ป่าเขาเคยพูดกับเบนจริงๆกับเบนไม่หยุดเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยเคย
เขาบอกว่ามึงพักมั่งก็ได้ปีนี้ไอเรื่องทำลายล้างอ่ะ โอเคตรง ตรง มาตรงมา เขาพาเรามา test ยางโตโยไทตัวใหม่นะแต่บอกเลยว่าในสนามเนี้ยมันไม่ใช่ทางของเราอะข้างหลังสนามวีระมันมีสถานที่ลุยที่เขาเรียกว่าเขาไผ่เขาบอกว่าทางก็โหดระดับหนึ่งเนินเกือกม้าแต่ถ้าเป็นเอาวีโก้น้อยมาลุยอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันก็ธรรมดาหมูเด็กๆจัดนี่ครับ BYD Atto 3ไปลุย
อ่า อะไร รถไฟฟ้าอะนะ
รถไฟฟ้าพ่อผมยังไม่รู้เลยผมจะไปลุยเนี่ยนี่ดูยางใส่ยางโตโยไท open กันที่ AT3 ตัวใหม่ตัวหนังสือขาวเขาบอกว่าจ้าบแต่คือจ้าบเนี่ยเรา test ในสนาม test เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาเนี่ยมันตอบโจทย์เราไม่ได้
อ่า
แต่ถ้าเอาไปใส่รถกระบะยังไงก็รู้ว่าลุยได้
อ่า
กดรถไฟฟ้าเลยครับเดี๋ยวไปลุย
ไม่รู้
ถ้าเกิดป่าไม่ได้ดูคลิปนี้ใครอย่าไปแท็กพ่อผมมาดูนะครับผมฝากกันด้วยนะครับสำหรับคอนเทนต์นี้ครับก็เดี๋ยวเอาไปลุยกันนะเรา test เขาเสร็จหมดแล้วคือเราบอกเลยว่าโตโยไทเฟี้ยวจริงไม่ว่าเราจะ test ในสนามเนาะคือ grip ยางเนี่ยโคตรเฟี้ยวเลยครับ
อืม
AT3 ก็ไปลุยมาแล้วกับแชมป์เอเชียคอร์ส
อืม อืม
ไปบอกเทคนิคการขับให้เขาดูมาแล้วว่าแชมป์อ่ะมาถามผมว่าขับคอร์สยังไงให้ถึงแบบได้คอนเทนต์
อืม อ่าเออ
ขับยังไงถึงคว่ำแล้วก็สาธิตให้ดูบางส่วนแล้วนะเดี๋ยวไปลุยไปเจอกันในป่า
อ่า
เห็นภูเขาด้านหลังไหมเดี๋ยวเราจะเอา BYD ลุยขึ้นมาเห็นทางฝุ่นลิบๆนั่นไหมคือเขาบอกบนยอดเขาเนี่ยเราจะเห็นวิวเมืองพัทยาแบบเห็นทะเลอ่ะ
อืม
ก็เดี๋ยวนี่ครับ มากับ BYD ตัวสาวของเรา
เสียงอะไรอืด
อันนี้เป็นเสียงระบบขับสี่กำลังทำงาน
ใช่เหรอ
ขับสองจริงๆเลยอะไรมันดังวะแล้วหลอกเอเวอเรสต์มาฝูงมาเลยแรงหลัง
ข้างหลัง
มีนำโดยเอเวอเรสต์ออโต้เกียว
ตื่นเต้นไหมครับไปเล่นลุยอ่ะ
ไอเอเวอเรสต์ลุยไม่ตื่นเต้นหรอก
หมูหมู
แต่คันนี้ลุยเนี่ย
เอ๊ะ
โคตรตื่นเต้น
เดี๋ยวได้รู้คอนเทนต์ กูบอกเลย
จะหลับหรือเปล่าก็
เดี๋ยวได้รู้ไอ้หลับมันไม่หลับหรอกกูบอกเลย
บอกเลยว่าพ่อมึงด่าแน่เลยอันนี้ใส่ยางโตโย AT3 ตัวหนังสือขาวใหม่สุดใหม่แบบเปิดตัววันนี้เลยใส่ยาง225 65 17ครับผม
ก็ใส่ออโต้ได้พอดี
เป๊ะ
นะฮะ
ความสูง standard ด้วยคราวนี้เราจะบินไหมไปเดี๋ยวลอง test run กันไปวิ่งหนึ่งรอบกันไปลองรูดดูนะ
เบนใจเย็นไม่ใช่รถกระบะ เฮ้ยมันบอกเบาบอก
เอ้า ตอนนี้เรากำลังจะเริ่มเข้า ทางดินแล้วนะครับผม
ทางหน้าก็เป็นแบบทุรกันดารนะ
ตั้งแต่ลุยมาไม่เคยตื่นเต้นอะไรขนาดนี้เลย <laughs> คือเรื่องเราเอารถกระบะมานะ ติดยังไงเนี่ยโหนกเนี่ยจะติดท้องวะพี่
เสียวชิบหายเลย อันนี้สับเปลี่ยนโช้คยัง
เปลี่ยนแล้วครับผม
เป็นโช้คอะไรฮะ
โช้ค Profender by shockpoint
เป็นตัวอะไรเนี่ยใบพัด
ตัว Queen Series
เอาใบป่าไม่ใส่ใบพัดเลย
มันใส่ไม่ได้พื้นที่มันแคบ เฮ้ยไปได้นะ
เฮ้ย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 เบนซ์เอียงขนาดนี้ปะโถ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไปได้นะ เอ้ย
หัวเนินหัวเนินเนี่ย
เอาให้ถ่ายเสร็จก่อนได้ปะคือประเด็นคือถ้าพี่โพสรูปก่อนเดี๋ยวพ่อโทรมาผมโดนเลยเนี่ยคือถ้าจะให้เราแบบ
ได้ เดี๋ยวโทรมาเขาโทรมา
test ยางธรรมดาได้ไงอะไรเงี้ย
แล้วไง
เธอพังพี่ก็โดนด้วย คือประเด็นเนื้อเป็นกระบะมันคือไม่มีอะไรหรอกอ่ะเอาจริงพี่ว่าลุยได้ขนาดไหนพี่ว่ายังมีไวเดียวไปเที่ยวอุทยานรอดปะ
ได้
step เนี้ยรอดได้ปะ
แต่ต้องระมัดระวังหน่อย
ใช่คือจะมาขับเลนแบบอะไรเงี้ยไม่ได้ก็คือต้องแบบ
เมื่อแบตมันอยู่ข้างล่างระมัดระวังป่าใช้บ่อยไหมคันนี้
ใช่ต้องระวังแบตหน่อย รถพี่ชายผมบอกเขาว่ายืมมาจอดถ่ายรูปหน่อยมางานโตโยมาใส่ยางจอดเฉยๆไม่ได้ขับเลย
แต่นี้เขาไม่คงไม่ให้เบนยิ้มแล้วแหละป่าเขาเคยพูดกับเบนจริงๆอะเบนหยุดเถอะลูกอะไรอย่างเงี้ยเคยไหม
เขาบอกว่ามึงพักมั่งก็ได้ปีนี้ไอ้เรื่องทำลายล้างอ่ะ ก็ล่าสุดเขาบอกมึงพักแข่งรถมั่งก็ได้นะแล้วล่าสุดจะให้พักเข้าป่าแล้ว ชิบหายชิบหายโอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็
โอ้ถ่ายได้ฮะ
ไม่มองกล้องเลย
เอ้ยลื่นจริงว่ะ เนี่ยดูสภาพเส้นทางดู นี่ หลอกเอเวอเรสต์มาเป็นฝูงเนี่ยครับนี่สิริอนันต์ก็มานะครับ มึงอะแตกดูกันหน้าเขามาเอเวอเรสต์กัน ดูชักดูเราดิ
ผมยังไม่เคยเห็นรถไฟฟ้าคันไหนลุยนะ
อะไรวะเนี่ย
คงมีแหละแต่ผมยังไม่เห็นนะผมเห็นคันนี้คันแรกนะครับ อันนี้
จนกลับบริเวณ
คือกองเชียร์ที่
นี่ดูกองเชียร์นี่ดูเอเวอเรสต์ดูเอเวอเรสต์พอเข้ามามันเป็นทางดินสามรูมันต้องไปรูไหนหรือตรงไปมันก็จะไปเจอเนินเกือกหมาหมดพี่
ไม่มีส่วนเกี่ยว คุณคิดยังไงกับเขาที่เขามาลุย
หลอกออกมาอีกแล้ว
ผมว่าเขาอยากให้รถมันมีเขาเรียกอะไรมี story
story นะฮะ story ราคาหลายแสนเหมือนกันนะ
<laughs> ปกติเขาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
คุณคิดว่าเขาจะรอดไหมฮะ
ผมว่ารถอาจจะรอดแต่ไม่รู้จะรอดป่าเปล่า <laughs> สำหรับผมผมไม่ทำนะ อยากขายยางไง ยางไซส์ใหม่ที่เป็นยาง Toyotires Open Country AT3 ครับ
เห็นแล้ว
ไซส์ใหม่สำหรับรถ cross เลย จุดเด่นตัวนี้คือเป็นไซส์พิเศษใส่กับพวกรถ
ไม่รู้พี่ค่อยๆไปเลย
crossover หรือว่าพวกรถเก๋งได้รถตู้ก็ได้
ได้ครับผม
อ๋อ
ปกติเมื่อก่อนเนี่ยพวกนี้มันจะเป็นพวกรถกระบะอย่างเดียวมีแต่ไซส์ใหญ่ๆ
เอาพวกเราหายางใส่ยาก
ใช่เนี่ยอย่างเงี้ยมี CRV ใช่ไหมใส่ได้เลยแล้วเป็นยาง AT ด้วยเสียงเงียบครับเสียงเงียบแล้วก็
โอ้
ไม่เกาะหินน่ะ
เรียกสลัดหิน
สลัดหินดี
ไม่ใช่ไม่กัดไม่เกาะหินถ้าไม่เกาะมันก็เลื่อนเดี๋ยวอันนี้ไม่สลัดหิน
แต่เกาะถนนเกาะถนนดีเกาะถนนดี
ผมรู้แล้วทำไมสปอนเซอร์รักเขาครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงดูทางมันเอาแล้วแม่งจะตกร่องอยู่แล้วแป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้ไม่คอนเทนต์ละอะไรวะเนี้ย คิดดูก่อน ดูดีเถอะอ่ะพี่คิดดูเฮ้ยแม่งไหลพื้นลงมานี่มาแป๊บนึง อ๋อ ขวาอีก ก็พี่ดู ล่วงล่องไปนี่กระแทกใต้ท้องเลยนะ
ดูลายอ่ะดูลายหน่อยดิ
ไอ้เจ๊แบตพังเลยเนี้ย ตะก้มดูลายมั้งเนี่ย
วางนะ
เอ๊ะมา
ไปเลยขึ้นไปเลยเดี๋ยวเดินไป
เดือดจัด เดี๋ยวรอเก็บทีละคันนะพี่โต
ออโต้แกรมครับผม ไอเบนซ์หลอกมาครับ
แล้วมีบ่อน้ำ
หักพวงมาลัยหน่อยดิหักพวงมาลัยซ้ายหน่อยไอ้ขวาหน่อย
เนี่ยเบนซ์เขาเปลี่ยนยางมา
โอเคตรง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 มาตรงมา เลย มาค่อยๆมา traction ทำงานอยู่ เชื่อมือดิ มา
พี่ดูก่อนนี่อย่าเพิ่งหันไปดิ
อ่านอะไร
ดูก่อนในฝั่งเนี้ยดูฝั่งนี้ก่อน
มันไม่โดนเลยห่างเยอะ โอ้โหมา ตรงมาตรงอะไรตรง โอเคไปขวา
ไปเลย
ล้อมันลอยล้อมันลอย ล้อมันลอยเปิด traction ยัง
มาฝั่งนี้อีกมาฝั่งนี้เยอะๆเลย
ค่อยๆมาค่อยๆมา
มอเตอร์ไหม้แล้วว่ะพี่เอ็ม
ฮะ
มอเตอร์ไหม้แล้ว
เฮ้ยยังไม่ไหม้ไม่มีกลิ่นเลย
ยังไม่ไหม้
สุดเลย
ตรงมาตรงมาตรง โอเคไปขวา
ไปเลย
นิดนึงล้อมันลอยล้อมันลอย ล้อมันลอยเปิด traction ยัง
มาฝั่งนี้อีกมาฝั่งนี้เยอะๆเลย
ค่อยๆมาค่อยๆมา ค่อยๆมา ถอยหลังอีกถอยหลังอีก
มาเลยถอยได้ถอยได้ ถอยได้ครับ
ถอยหลังอีก แล้ว แล้ว ค่อยๆไปครับค่อยๆไปครับ เอาว่ะเอาเรื่องเลย ซ้าย
เดี๋ยวเรา
นั่นแหละนั่นแหละโอเคซ้ายซ้ายนิดนึง ทำอะไร ถอยหลังถอยหลัง
ไปบอกลาอยู่แป๊บนึงนะ
ถอยถอยถอย อ๋อเทขึ้นมา
ตามไปดูได้พี่ไปถึง
ตรงอย่างเดียวเลย ตรงตรง ซ้ายซ้ายซ้าย ค่อยๆมาซ้ายซ้าย ซ้ายดิซ้ายนิดเดียว เอาเหรอ มาตรงตรง
ไหนเขาบอกว่ามา meeting ยางแบบชิวๆไง
นี่เบนซ์ต้องบอกว่าครั้งแรกของเขานะในการเข้าป่า
อันนี้ครั้งแรกเลยครับ
ครั้งแรกของเขาเลยนะ
อันนี้ครั้งแรกไหมครับ
ส่วนใหญ่เข้าแต่โรงแรม
นี่โรงแรม
โดน shockpoint หลอกมาเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
เหมือนผมหลอกตัวเองว่ารอบเนี้ย
มันทำตัวเองจริงๆแล้วดู
โรงแรมอยู่แล้ว
ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายหรือเปล่าครับ
ครั้งเดียวพอ
กลับ <laughs> เถอะ
เฮ้ยอีกนิดเดียว
จริงคนหลอกผมนี่ Raceboyz
ไม่ใช่
สรุปว่า Raceboyz อยากได้ content ใช่ไหม
ไม่ใช่
เฮ้ยกูเชื่อมึงนะเบน
คือหลอกเรามาลำบากอะไรของพี่เนี่ย
กูเชื่อมึงนะเบน
แล้วชวนผมอะ
แต่เมื่อกี้เบนเชื่อมันมาได้ไงวะล้อแม่งลอยเลยเว้ย
เฮ้ยเบนซ์
เออ
ผมว่า
BYD ไหม
ต้องทำ content แบบว่าเป็นพระเอก BYD เป็นพระเอกเหมือนเมื่อครั้งที่เราเอาหมีเป็นพระเอกตอนที่
พอเหอะพี่ผมยอมแล้ว <laughs> อยากเป็นตัวโกงมั้ง
เดี๋ยวพอขึ้นไปได้ใช่ปะเบนต้องขายแบบนี้เว้ยสำหรับใครที่ใช้ BYD และอยากเป็นสาย camping แบบผมกางเต็นท์นอนบนหลังคาได้พร้อมไปได้ทุกที่ feel นี้ดีกว่า
ตัดลงด้วยครับผมแล้วก็
อันนั้นเลย
เอาแบบช็อตนี้เลยไม่ต้องถ่ายไป
สำหรับสาย camping ได้นะ
ใครคิดว่ามันมาได้
เพราะ BYD คนใช้รถทรงนี้มันทรง SUV ถูกไหม
Crossover
มันเป็น crossover
ใช่
ก็คือมันกึ่ง SUV อยู่แล้ว มันเหมาะกับคนที่ชอบ camping นอนในรถหรือนอนบนหลังคาเต็นท์เงี้ยอ่ะไปได้
แล้วอย่าง BYD เราใส่เบรกชุดไหนได้บ้างครับ
ไม่ได้ถ้าล้ออย่างนี้ใส่เบรกไม่ได้เลย ไม่ได้
แล้ว
ชุดละล้านใส่ไม่ได้
แล้วถ้าเกิดแบบ <laughs> ชุดละล้านใส่ไม่ได้ แล้วถ้ายาง AT ที่อยุธยาต้องไปซื้อที่ไหนครับ
AT ที่อยุธยาเหรอก็ต้องออโต้แกรมเท่านั้นแหละครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นที่ชลบุรีต้องซื้อร้านไหนครับ
ชลบุรีก็ต้องสิริอนันต์ครับ
อันนี้พี่อยู่สมุทรปราการ
อ้าวเหรอ
นี่เจ้าหนึ่งไงสมุทรปราการ
โอ้ เดี๋ยวอยู่สิริอนันต์อยู่สิริอนันต์
มาได้แบบงงอ่ะคือมันเหมือนแบบระบบมอเตอร์มันใช่ป่ะ จังหวะล้อฟรีมันเหมือนแบบ traction มันดีกว่าล้อลอยมันยังไปได้พี่งงไหม อันนี้งงแบบเป็นงานส่วนตัวเลยนะ
อันนี้ขนาดแบบว่าขับก็ไม่ได้ขับบ่อยใช่ไหมคันนี้
ครั้งแรกที่ใช้
จริงจัง
จริงจังเลยรถมันจอดอยู่ที่บ้านแต่ไม่กล้าใช้เดี๋ยว
แล้วเป็นไงน่าสนใจไหม
ใครที่เป็นสายแคมป์นะผมว่ารถแม่งตอบโจทย์ว่ะ คือมันเอามาเที่ยวเอาเงี้ยอันนี้โหดกว่าเที่ยวอุทยานนะพูดจริงๆอ่ะ
ซ้าย ตรง ตรงครับตรง ตรงครับ ตรงครับตรง
ตรงเลยตรงอย่างเดียว เรียบแล้ว
โอ้ยสบายอย่างเงี้ย
เอาโดนมาด้วยเหรอ
ลงครับ สวยครับสวยครับ สวยครับ สวยครับ ถ้าเป็นต้องเทคเนี่ยนิดเดียวพอ ลง ลง ตรง ตรง ตรงครับสวยครับ ตรงอย่างเดียวเลย
แม่งมาได้ว่ะ
นับถือครับนับถือ มึงหลอกตัวเองมาไม่โทษใคร
ตีเนินอยู่นู้นเห็นปะ ตีเห็นตีเนินไหม ขอโทษนะครับอยู่บนยอดครับผม นี่ครับอยู่บนยอดครับผม
ไม่ใช่มาอีกทาง
แต่มาอีกทางหนึ่งแต่ถามว่า วันนี้เอาตรงๆมีความ
นี่ดูดิอย่างนี้
เดี๋ยวดูทาง
โอ้ยแต่ทางมันโหดมากอะตรงเนี้ย
อ่ะ
พวกว่าสมัยก่อนที่เรามากันเยอะมากๆอ่ะ
น่าจะมีคนลุยเยอะ
ใช่คือแบบคนเขาก็มาเล่นกันเยอะอะไรเงี้ย
อันนี้น่าจะเป็นร่องน้ำด้วยปะ
ใช่ผมน้ำว่าน้ำมันลงอ่ะ
อาจจะมีฝนด้วยไหม
เฮ้ย
ใช่นะ
พี่ว่าเอเวอเรสต์ไปได้ปะ
ได้หมู
สบายตรงเนี้ย
เอเวอเรสต์
โนนหนึ่งยุทธยา
<laughs> ไปได้วะเจ้าของรถไปได้วะ ก็ ถือว่า BYD ลุยได้ดีกว่าที่คิดคือถ้าเที่ยวอุทยานผมว่าจบนะพี่เอ็ม
ประมาณหนึ่ง
คือเอาตะเกียที่เข้ากันมาหลายๆคนกำลังตัดสินใจจะซื้อรถขับสี่อยู่อะมองบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องแล้วเอาแค่รถ BYD เนี่ยมาได้แล้ว
ใช่ครับนี่ เย็บ
เดี๋ยวยืมทางนี้ เอมาเยอะผมก็ได้มา เดี๋ยวเออ
ผมบอกเลยครับว่าออโต้3ก็ลุยได้ครับผม
อือฮึ
ก็เอาจริงก็ ลุยน้องๆเอเวอเรสต์ออโต้แกรมมาครับก็แบบ ขับแบบ ครับเกี่ยวกันนิดหน่อยก็อาจจะมีแบบ เสียเปรียบบ้างเป็นบางจังหวะแต่ก็ถือว่าลุยได้ครับผม
แหมมึงรถขับสอง
ผมบอกเลยว่า เดือดจริงครับวันนี้ภารกิจขึ้นมาบนยอดเขาไผ่พัทยาเราขึ้นหนึ่งครับก็มากับพี่นนท์ออโต้แกรมสิริอนันต์การยาง NS Automax ครับผมก็เจ้าถิ่นพามาครับสิริอนันต์การยางครับ แต่สิริอนันต์ไม่ยอมเอารถลงร่องอ่ะโอ้โห
โดนออโต้แกรมหลอกมาอีกทีนึงครับ
ฝากติดตามทริปหน้าเราไปไหนครับเดี๋ยวออโต้แกรมพาไปครับผม
บอกเลย RaceBoyz เดี๋ยวออโต้แกรมจะชวน RaceBoyz ไปออกช่องในป่าเดือดแน่นอนรอชมได้เลยครับ
เราถ่ายเลียนแบบเขาช่องเขาถ่ายก่อนเราอีก
เอาเหรอ